พี่จิ๊บคะและในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
หลักทางพระพุทธศาสนาค่ะมีหลักยังไงบ้างที่เราสามารถที่จะนำเอาไปปฏิบัติได้
ค่ะ กูมีมากมายบุ้งแต่ว่าโดยทั่วไปพี่ก็ยังต้องเรียนรู้เนาะ
อืม
ยังต้องฝึกปฏิบัติจริงๆคนที่จะสอนเราดีแล้วก็ถูกตามหลักคำสอนจริงๆและไม่ผิดเพี้ยนเนี่ยก็ต้องเป็นครูบาอาจารย์
อื
นะคะก็จริงๆเดี๋ยวพี่จะพาไปหาพระอาจารย์การเนาะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่วัดอุตริธรรมรามที่เรามาสงบจิตสงบใจเนี่ยที่เนี่ย
ม ดีเลยค่ะ เราจะได้รู้หลักรู้มุมมากยิ่งขึ้นเพราะบางทีเราก็อาจจะรู้ไม่ลึกซึ้งขนาดนั้น
ใช่ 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 ใช่เดี๋ยวมันก็จะพี่ก็จะไปสอนบุ้งผิดแต่พี่ก็แค่เอาหลักสติแค่มาฝึกให้ใช้กับชีวิตประจำวันของพี่ได้อย่างมีความสุขเท่านั้นเองเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเวลาเราฝึกหลักสติจริงๆนะคะบุ้งณเวลาเนี้ยเวลาพี่พูดกับบุ้งพี่ก็มีสติรู้
อื ม
หรือยืนเนี้ยอ่ะบุ้งก็มีสติรู้ว่าตอนนี้เรายืนคือทุกทุก
ค่ะ ค่ะ
step ของการใช้ชีวิตอ่ะถ้าเรามีสติอะค่ะเราก็จะมีความสงบเกิดขึ้นที่จิตใจอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวไปหาพระอาจารย์กันเนาะ
ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไป
อืม
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะพอดีว่าพาน้องบุ้งมาเจ้าค่ะน้องบุ้งเขาก็มีความทุกข์ในจิตใจ
อืม
ก็เลยอยากจะนิมนต์พระอาจารย์เจ้าค่ะให้ได้ให้หลักธรรมให้น้องบุ้งได้คิดว่าเราจะต้องทำยังไง ในการปรับในการนำหลักการของพระพุทธศาสนาเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันเจ้าค่ะนิมนต์พระอาจารย์เจ้าค่ะ
เออแล้วก็มีสติมีสัมปชัญญะ เป็นผู้เสียสละ เป็นผู้ที่ไม่เห็นแก่ตัวอืมเป็นเป็นผู้ที่รักษาศีล กราบพระไหว้พระสวดมนต์ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ นั่งสมาธิห้านาทีหรือสิบนาทีหรือยี่สิบนาที ปล่อยวางเรื่องราวทุกอย่างที่มันทำให้จิตใจเราไม่สงบ เวลาทำงานเราก็ตั้งอยู่ในการเสียสละนะ
เจ้าค่ะ
เป็นผู้ที่ให้ เป็นผู้ที่ เจริญสติเจริญสัมปชัญญะในหน้าที่การงาน ทำงานให้มีความสุข
เจ้าค่ะ
ให้มีความสุขที่สุดในโลก นะ
ค่ะ
อย่าทำงานไปเครียดไปเป็นทุกข์ไปอันนี้ไม่ถูกเนาะ เอ่อเป็นผู้ที่ไม่รู้จักพัฒนาจิตใจนะถ้าทำงานไปเครียดไปเป็นทุกข์ทางใจนี่ไม่ถูกอืม อืมเราต้องมีความสุขให้มาก ในชีวิตประจำวัน ใครมีหน้าที่อะไร
ค่ะ
ก็ให้มีความสุขในหน้าที่ของเราก็แปลว่า เราเป็นผู้เสียสละ ไม่เอาอะไร ไม่หวังสิ่งตอบแทนแม้แต่คำว่าขอบคุณนะ
เจ้าค่ะ
นี่คือผู้เสียสละเหมือนพุทธเจ้าใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนโพธิสัตว์
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นความเห็นแก่ตัวมันก็มาทับถมจิตใจของเรา เราก็จะเครียดเราก็จะเป็นทุกข์เราก็จะไม่สบายใจ เราก็จะเสียศูนย์
<laughs> เจ้าค่ะ
อะ เราก็
ค่ะ
สเปะสปะจิตใจของเราก็กระจุยกระจายไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่รวม นี่แหละ ทีนี้เรามาทำงานให้ถูกวิธีเนาะ ปรับความสมดุล ทางสมองความคิดอารมณ์จิตใจ สติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ สติท่านบอกว่าเป็น เป็นสมาธิ สัมปชัญญะเป็นปัญญา
เจ้า
เหมือนตาของเราใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เรามีตาสองข้างนะมันจึงมองเห็นได้
ค่ะ ค่ะ
มีหู สองข้างเหมือนกัน จึงฟังได้
ค่ะ
ทั้งหมดนี่แหละอายตนะนี่แหละเราใช้ เราใช้การใช้งานเราใช้ทำงานให้มันเกิดประโยชน์
ค่ะ
ทั้งตนเองและผู้อื่น สมัยนี้แหละ สมัยใหม่นี่แหละ คนมัน มันเสียสมาธินะคนมีสมาธิน้อยเพราะฉะนั้น เราปฏิบัติธรรม เราเอาหลักการของพุทธเจ้านี้
ค่ะ ค่ะ
รักษาศีลปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน
ค่ะ ค่ะ
สติก็มีสัมปชัญญะก็มีสมาธิก็มี ตั้งตั้งมั่นในศีลสมาธิปัญญา เหมือนเรามีบ้าน มีแผ่นดิน เป็นที่อยู่เป็นที่อาศัยใช่ไหม ก็ทำแบบนี้แหละในชีวิตประจำวันนะ
ค่ะ
มันจะได้ทั้งความสุข ได้ทั้งปัญญา
ค่ะ
ได้ทั้งเงินได้ทั้งสตังค์ได้ทั้งเกียรติได้ทั้งยศ อืม อืม สิ่งที่สมมุติใช่ไหม สิ่งที่สมมุติใช่ไหม อืมสิ่งภายนอก วัตถุอะไรต่างๆนี่นะ เราก็ไม่หลงเนาะ
ค่ะ
เรามีบ้านเราก็ไม่หลง
ค่ะ
มีรถก็ไม่หลงมีข้าวของเงินทองก็ไม่หลงมียศตำแหน่งก็ไม่หลง ตั้งมั่นในการเสียสละ รู้จักละรู้จักปล่อยรู้จักวาง อืม อืมสักกายทิฏฐิ การถือเนื้อถือตัว อ่าเป็นสักกายทิฏฐิหมายถึงว่าอุปทาน มันยึดมั่นถือมั่น อ่าแต่ที่จริง ร่างกายเป็นธาตุดินน้ำลมไฟเห็นไหมที่พระเทศน์เจ้านี่นะขึ้น
ค่ะ
ขึ้นเวทีแสดงละครนะ
ค่ะ
อ่า อ่าพอจบก็ลงเวที ไม่ว่าปู่ย่าตายายพ่อแม่ ญาติพี่น้อง พอจบการแสดงละครก็ลงจากเวทีไป ตามลำดับตามลำดับ เราก็เหมือนกันนะ
ค่ะ
เราก็แสดงละครเหมือนกันก็ขึ้นเวทีเหมือนกันเพราะฉะนั้นหลักการเนาะ หลักการของพระพุทธเจ้า คือศาสนาเป็นหลักการที่ดีที่สุด ถ้าไม่มีอย่างนี้ ก็ไม่มีพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้มาตรัสรู้ ก็ไม่มีศาสนาเมื่อไม่มีศาสนาจะทำยังไงคนนี้แหละ คนนี้จะไปอยู่ที่ไหนเห็นไหม ถ้าคนไม่มีศาสนาไม่มีการปฏิบัตินี้ไม่มีที่อยู่เลย หมายถึงว่าจิตใจไม่มีที่อยู่
ค่ะ
มันจะเล่ร่อนไปเรื่อยเป็นภพเป็นชาติ เกิดแก่เจ็บตายหลายภพหลายชาติใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราโชคดี เราทุกคนก็โชคดีมีศาสนา มีหลักปฏิบัตินะโดยเฉพาะภาคปฏิบัตินะ
ค่ะ
ภาคปฏิบัตินี้สำคัญ อืมสำคัญที่เราต้องทำอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับเราหายใจ เหมือนกับเรารับประทานอาหาร อ่าเรียกว่าภาคปฏิบัติ อืมอืม ถ้ามีแต่ความรู้ไม่มีภาคปฏิบัติ มันก็ไม่สมบูรณ์ เหมือนคนกินข้าว ไม่มีกับข้าว กินแต่ข้าวเปล่าๆเออ ถ้ากินข้าวเปล่าๆทุกวันทุกวันนี่อ่ามันเบื่อแล้ว ก็อยากเอากลับมาใช่ไหม
ค่ะ
อยากเอาแกงมาอยากเอาต้มยำมาอยากเอาอะไรมาเป็นเป็นกับข้าวนะเหมือนกัน
ค่ะ
ภาคปฏิบัติก็ต้อง ต้องมีในชีวิตประจำวันเนาะอืมอืม ทำที่ตัวของเรานี่แหละ คนอื่นไม่ทำเราก็ทำที่ตัวของเราว่ากาย วาจา ใจ ศีลสมาธิปัญญา ก็ทำที่ตัวของเรา อืมอืมอืม จุดมุ่งหมายอย่างนี้ ทั้งเริ่มต้น ทั้งการก้าวไป ทั้งจุดหมายปลายทาง อยู่ที่ตัวเรา เหมือนเราเดินใช่ไหมหรือเราขับรถ <laughs> พอสตาร์ทออกนี่ไปแล้วตามถนนแล้วต้องรู้เส้นทาง จะไปพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์ ถึงกรุงเทพนะเรารู้เส้นทาง เราไปทุกทางนี่ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ หลัก หลักศาสนาหลักปฏิบัติในภาคปฏิบัติในชีวิตประจำวันที่จะให้เรามีความสุข มีความดับทุกข์ รักษาศีล ตั้งมั่นในความดี เป็นผู้ที่เสียสละละตัวละตน เป็นผู้ขยันเนาะ เป็นผู้ไม่เกียจคร้าน เป็นผู้ที่ไม่เห็นแก่ตัว เป็นผู้ที่มีปัญญารู้จักละวาง ในอารมณ์ต่างๆที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา เพื่อที่เราจะเป็นตัวของตัวเอง เดินตามรอยของพระพุทธเจ้า สู่หนทางอันประเสริฐ กว่าจะสิ้นทุกข์นะ กว่าที่เราจะสิ้นทุกข์ ทำแบบนี้แหละ ในชีวิตประจำวัน ทั้งการงานทั้งหน้าที่ ทุกสิ่งทุกอย่าง พระพุทธเจ้าให้เรา ยึดหลัก ยึดหลักการในการปฏิบัติธรรมในภาคปฏิบัติ ไม่ประมาท ที่สุดนะ ที่สุดไม่ให้ประมาทและเลิกไว้ตลอดเวลาตั้งแต่เช้าตื่นนอน ถึงนอนหลับ เรียกว่าเราจะไม่ประมาท ข้าพเจ้าจะตั้งอยู่โดยความไม่ประมาท เพราะว่าพระพุทธเจ้า ทรงประทานโอวาทไว้ หากผู้ใดประมาท ผู้นั้นจะตกอยู่ในหายนะ ไม่มากก็น้อย ถ้าผู้ใดไม่ประมาทผู้นั้น จะ มีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดทุกภพทุกชาติ โดยเฉพาะชาติปัจจุบันใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ตั้งอยู่โดยความไม่ประมาทนี่แหละเรียกว่าเป็นธรรม เป็นหัวใจของธรรม เป็นธรรมอันเอกเนาะ อืมเรียกว่า ไม่ประมาทนี้เป็นธรรมอันเอก เราตั้งไว้อย่างนี้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา จนถึงนอนหลับ สติสัมปชัญญะก็จะสมบูรณ์ บริบูรณ์เมื่อสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์นี่แหละ คือหลักการของชีวิต
ค่ะ
คือหลักศาสนาคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็คือของพวกเราพุทธบริษัทไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าพระ ไม่ว่าญาติโยมนะเหมือนกันหมด
ค่ะ
อ่า อ่า ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะ จงมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน มีอายุวันนะสุขภละ มีดวงตาเห็นธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ในชาติปัจจุบันด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
เป็นไงบุ้งหลังจากฟังพระอาจารย์เทศน์แล้วได้อะไรบ้าง
โอ้โห ถือว่าวันนี้นี่มา
ดีขึ้นไหม อืม
แล้วอิ่มบุญมากได้หลายๆอย่างมากเลยค่ะ หลังจากที่เราลองคุยกันเองแล้ว
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
แต่ก็อีกมุมนึงพอได้ฟังจากพระอาจารย์แล้ว
อ่า อืม
เราก็ได้เห็นอีกมุมนึง
อ่า
ที่เราสามารถนำเอาหลักพระพุทธศาสนาแบบง่ายๆ
ค่ะ
ที่คนทั่วๆไปใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อย่างอย่างที่แบบ
อ่า
เราต้องฝึก
อ่า
ใจฝึก
อืม
กาย ฝึกความคิด
ค่ะ อ่าอ่า
อย่างเงี้ยค่ะก็ทำใช่
ทำให้สงบใช่ไหม
แล้วพระอาจารย์ยังบอกเรื่องของการทำงานด้วย
อ่าให้เราปรับ ถ้าทำงานเป็นทุกข์ก็ไม่รู้จะทำไปทำไมเนาะต้องทำเป็นสุข
ใช่ ถูกค่ะใช่ค่ะทำแล้วก็ต้องมีความสุขด้วย ถ้าเกิดว่าคนเราอย่างที่พี่จิ๊บได้บอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วอะค่ะว่าถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ยได้ฝึกบ่อยๆ
อืม ค่ะ
ได้ปฏิบัติบ่อยๆหรือว่าการ
อืม อ่าอ่า
ทำให้สติของเรานิ่งขึ้น หรือว่าสงบขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับตัวของทุกคนเอง
อืม อ่า
คนอื่นไม่ได้จากเราแต่ว่าเราได้เอง
อ่า ค่ะ
รวมถึงได้ฝึกตัวเองด้วยในการที่จะมีวินัยกับตัวเอง แล้วก็การทำงานอย่างที่บอกไปการทำงานก็จะมีความสุขด้วยนะคะแค่เรามีความสุขใจเรานิ่งใจเราสงบ
ค่ะ
เท่านี้ก็จะทำให้เรามีความสุขที่เกิดจากข้างในใจของเรา เท่านี้ค่ะ เรามีความสุขแล้วคนรอบข้างของเราก็จะมีความสุขไปกับเราด้วยนั่นเองค่ะ